ตาชาญ
ครับสวัสดีครับ
มา เบิงบอกค่ะสวัสดีจ้า
มาเบิงมาเบิงครับสวัสดีครับ มาเบิงดำหน้าหน้าตายมาเบิง
มาเบิ่งตาตาหน้าแข้งเจ้าเป็นหยัง
อ๋อ
โห
มันสามครั้งสี่ครั้งแล้วไม่ดูเนาะ
ไม่ ยังไม่ได้ดูย่าเพิ่งรู้วันนี้แหละว่า
ยังไม่หายบอกค่ะ
มัน
ย่ามาดำนากับตาน่ะ5 วันน่ะแต่ย่าพลาสเตอร์ติดไว้
คือเป็นมันเป็นอะไรนะ อันเอาพลาสเตอร์ติดไว้
โอ
โอ
เออมันมี
้
้
แห้งหรือเปล่า
เป็นแผลเนาะค่ะแห้ง
น้าตายเออน้าตายบอกว่าไม่ให้ตามากลัวตาตา
เออ เออ นี่มันก็แดงมันก็
อ๋อ
มันแดงนะคะ
บวมมันบอก
บวมอยู่นะคะ
บวมบวมอยู่นะ
เออ มันติดเชื้อ
อักเสบ
เพราะว่าน้าตายบอกว่าไม่ให้ตามากลั
เออ เออ
วตาไม่หาย
เออ
ไม่ให้มาหรอก
ก็ดีแล้ว
ข้างนี้ก็
แต่ว่า
ค่ะไม่ต้องมาแหละเนาะมาดูนี่ให้กำลังใจอะดีกว่าอย่าลง
มาดู เฉยๆนะ
ข้างนี้ก็เล็บก็หลุดออก
โอ
โอ้เล็บก็หลุดด้วย
หลุดอ้อกนี่ข้างนี้ก็เล็บหลุดออกเลย
ติดพลาสเตอร์อยู่นะคะ
ไม่ลงให้ลูกหลานเขาดำไปเลย
ตอนนี้ แต่ว่ามึงดูสิคะตาชาญเขาดำก็จะเสร็จแล้วนะ
ย่าดำไปเลย
เออบ่ายนี้
เร็วมากค่ะ เร็วมาก
เร็วมาก
อีกไม่เกิน2 ชั่วโมง
เพราะว่าเขาทีมงานเขาเร็วมากตา
ชั่วโมงเดียวมั้งนี่
ยาชีก็จะจ้างทีมนี้บ่
ทีมนี้แหละจ้า
โอเคค่ะไม่ง่ายก็ละจ้างทีมนี้คือเก่า
จ้าเพราะว่ามัน
ตาชาญหายตาชาญหายก่อนเด้อ
ทีมนี้ไว
ทีมเร็วทีมเร็ว
ตาชาญ
จ้า ไม่เป็นไรตาไม่ไปก็ได้ไปถ่ายคลิปก็พอ
อืมใช่แล้วค่ะ
โอ้
อ่ะงัวตาน่ะค่อยไปจอบเบิ้งเฮออยู่เด้อ
โอ้ย
นั่นแหละย่าว่าอ่ะไปนะแต่บอกว่าไปผูกที่อ่ะไปผูกที่สวนป้าแตนป้าแตน
อยู่ใส่ง่วนน่ะ
อ้าวงัวก็เห็นโอ้รีบผูก
อยู่หุ่นบ่ง่วนน่ะ
สวนเขาไอ้แม่ชมพู่
สวนตรงนี้นะมันไม่ใช่นะขึ้นไปือีกข้างบนอีก
อ ม ข้างบนอีกบ่คะ
ขึ้นไปอีกข้างบนนู่นนะงัวก็กินหญ้า
อืม
มันยากเยอะ
กินหญ้าเยอะ
ก็เหลือตั้งเยอะแยะ
เหลือเยอะแยะจ้าไปลกไปดำหน้าตานั่นแหละ
เยอะแยะ พ่อผู้ใหญ่เอาไปดำก็เหลือแหละ
ค่ะแม่ผู้ใหญ่ก็เอาไปดำก็เหลือเหล่นะคะ
เหลือเพราะว่าอยู่ข้างล่างก็มีใช่ไหม ไปกินข้าวตา ขอ8 นาที
อย่าไปยืนอยู่หลายแถวนั่นนะ
ขอ8 นาที
แล้วก็อย่าไปทายต่ำ
เอาแก้วมังกร แก้วมังกรให้เขาหน่อย แก้วมังกรให้เขาหน่อยตา
แก้วมังกรมังกร
ไปเมื่อคืนก็ตาก็ขึ้นไปนอน
โอ้นอนแล้วตานอนแล้ว
ไป
ตื่น
กินเนื้อย่าง
เราพัดลำเนาะเมื่อคืนนี้เนาะลำ
ไฟ
เรา
ดับ
จนดึก
ลำดึก
ไฟดับแล้วตื่นนั้น ตื่นเสียงห้องเขาโหไฟมาเอ้า
<laughs>
โอ้มีพ่อ
นี่นะคะกาจะได้ลกใส่อยู่ดอกเนาะบ่พ่อดอกค่ะ
ได้โลกใส่อยู่มีพ่อเพราะว่าข้างบนมันจะกว้าง
ลกกับบ่หึงดอก
จะได้ถอนใส่อยู่เพราะว่ามันไม่พอหรอกเพราะว่ามัน
หลกเลย ก็หลกเพื่อตาอีกประมาณ60 มัดด้วย
อ๋อ
ตาก็จะได้ไปดำตรงนั้นน่ะ
ตาจะไปดำตะกร้าป่ะจ๊ะ
ใช่พรุ่งนี้
โอเคค่ะ
ดำพรุ่งนี้
ก็จะให้พ่อผู้เจ๋งไปไถแล้วก็ดำ
อ๋อค่ะพรุ่งนี้ก็ให้พ่อ
ก็เจ๋งดำ
น้าเสริมนะคะ
มันก็จะ
ไปดาไถ
น้าเสริมไปไถ
เสร็จสิ้นไปเลย
ให้ ไถให้แล้วก็
คืนนี้ฝนก็ตก
ตาก็จะดำ ตา ทางที่มาน่ะมันลื่นไหม ตามาน่ะลื่นไหม
ทางมาพอมาได้อยู่บ่คะ
เออได้มอเตอร์ไซค์มาได้
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยมาไม่ได้เด้อ
แต่ว่าลุงจิมมาไม่ได้นะคะ วันนี้ เพราะว่าทางเละโกรถไฟฟ้าแกจะน็อกค่ะ ทางมันเขาไม่ให้ขับนะคะ ถนนแบบนี้
น้าแต่ก็บอกว่ารถยนต์เมื่อเช้าก็เกือบแล้วอ่ะ รถยนต์ก็ไม่ได้ขับ
โอ้นี่ค่ะ ขนมจีนก็ห่อเอารถแล้วนี่ ห่อเอามันสิบูด
อร่อยไหมกับข้าวอร่อยอยู่บ่
แซ่บอยู่บ่ค่ะขนมข้าวปุ้น
อร่อย
อร่อย
กับข้าวอร่อยไหมพี่น้อง
กินอิ่มแล้วก็ห่อแล้วค่ะวันนี้นี่
อร่อย
เนาะ
เอามากินเฮือน
จ้า ได้จังห่อ
มาอีก
มาอี เมื่อพ้น
ยายเพี้ยนเอาบ่ห่อจะบอกคนที่ใส่ทิพข้าวให้เจ้า
<laughs> ใส่ติ๊บก็กินบ่ได้แล้วค่ะ
ก็ทีนี้แหละ
ลกกาแม่ผู้ใหญ่ไปเลยล่ะกานี่ก็
จ้าเดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่มาเอา
เอาลก
แม่พ่อใหญ่ยังละมาลกเอาค่ะ
ฮะ
ยังละมาลกเอา
เออยังมาลกอ่ะก็ต้อง
เอาปุ๋ยมา
สัก
อันนั้นเลยไม่ใหญ่
5-6 คน
เอาปุ๋ยมาหว่านเลย
ใส่ปุ๊บ
ปูยุลี่บ่
มัน แม่น
แม่ค่ะให้หน้าใต้เอาสก้อนนครศรีมาว่านใส่
แม่นะอันนั้นตายลอันนั้นเอาแล้วก็ยูเรียมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วกกเด้อบ่ หน้าใต้
เสียอยู่เบอร์เตอร์น่ะเสียอยู่นะ
หน้าตาย
นี่ถึงมันระบอก
คุย
ใช่แล้ว ต้องเอาอันนี้ได้จ้ะ
โอ้ตาชานย่างดุ่มๆไปแล้วไปสำรวจ
บ่เอาทุนง่ายนี้ตัก
ไปแล้วค่ะ ตาลุงตาชาญกลับแล้วเด้อค่ะเด้อ
แล้วคือเอาน้อยแท้มาก็ให้อีกนี่
นี่จะถามหน้าตายก่อนนี่
ใช่ก็อยู่หลุมพุ่นแหละ
มันอยู่ต้นเดือบ่ตะกร้าอีกตาหนึ่งอ่ะ ตรงที่เราหลกที่อ๋อโอ้ค่ะเดี๋ยวจะไปดูนะคะ เดี๋ยวจะไปดู
ตาจะไปไหนไปดูวัวบอก ไม่ได้ไปดูวัวให้นะแต่บอก
แกจะไปดูหน้าตัวเอง ไปแล้วค่ะ ตาชาญไปแล้วนะคะนู่นนู่นนู่น
โอ้ยให้สูทาเด้
นั้นยาทาลิ้นได้
เออ ให้สูแน่ทาเด้อยู่
แม่ผู้ใหญ่ก็จะไปดูก้านะคะ ที่น้าต่ายว่าให้แม่ผู้ใหญ่เอาเดี๋ยวจะไปดูที่ต้นเดือนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อปุ๋ยมาหว่านใส่นะคะ ค่ะไปดูก้าก่อนเด้อย่าเด้อ อ้าวลุงตาชาญทำไมจอดล่ะ <laughs> ไม่ค่ะไม่เดี๋ยวจะมาใหม่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวสักอันนั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูก้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเราก็มาต่อนะคะ อันนี้ก็นาน้าต่ายเหมือนกันนะคะนี่ แต่แม่ผู้ใหญ่จะไปดูกล้าตรงที่น้าต่ายว่าจะให้แม่ผู้ใหญ่นะคะ จะเดินไปดูว่าตรงไหนนะคะเนาะ น้าต่ายบอกว่าให้เอาปุ๋ยมาใส่เอาเลยค่ะ แม่ผู้ใหญ่นะคะ น่าจะเป็นตรงนู้นนะคะเขียวๆนู่นแหละค่ะ แม่ผู้ใหญ่ก็กำลังเดินไปดูนะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะ นี่ค่ะมะเดื่อพันปีนะคะนี่ โอ้ต้นใหญ่มากเลยค่ะ เอาไปกินกับตำค้าตะไคร้นะคะนี่ตำขาเนาะค่ะเนาะ เมียงข่าเขาเอิญนะคะ ที่เขาเอามาขายนะ นี่นะคะมาถึงตะกร้าแล้วค่ะ แต่ไม่รู้ว่าอันไหนนะคะแม่ผู้ใหญ่ก็ยังไม่เห็นเนาะ อันนี้หรือเปล่าหรือว่าอันไหนเนาะบัดนี้ มาถามเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ หรือว่าอันนี้บอกค่ะ น้าตายหวานอันไหนเนาะ ขึ้นหลายเถอะค่ะ กล้าหลายอีหลีค่ะ นี่นะคะ อันนี้ข้าวหยังค่ะข้าวเตี้ยอยู่บ่ ว่าพอดีแล้วค่ะนี่งามงามงามค่ะ นี่ค่ะ บอกว่าให้เอาปุ๋ยมาใส่เอาเลยนะคะแม่ผู้ใหญ่ก็ต้องขอขอบคุณน้าต่ายมากเลยนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องแม่ออฟกกอกค่ะ ขอขอบคุณนะคะ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะ